เข้าถึงรสชาติญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะแบบแท้ๆ ต้องนึกถึงร้าน Fitto Izakaya ไม่ต้องไปถึงแดนกิมจิก็ฟินได้ ไปลุยกันเลย บรรยากาศในร้านดีดี มีมุมหลากหลาย ให้ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะไหนๆก็มาถึงแล้วขอไปดูเชฟแล่ปลากันสักหน่อย เนื้อปลาเขาฉ่ำเด้งไม่ว่าจะเป็นแซลมอนฮามาจิโฮตาเตะ การันตีความสดสุดๆ ชิ้นหนาชิ้นโต โอ้โห ฟินเกิน และยังมีปลาซาบะดองที่ผ่านการปรุงจากสูตรเด็ดของทางร้าน นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะ ของจริงต้องไปดูที่โต๊ะจ้า จัดเต็มชุดใหญ่แน่นอน ว้าว เยอะจริงไม่ติงนัง อดใจไม่ไหวแล้วต้องไปชิมกันเลย สายปลาดิบต้องลอง ฮามาจิเอยแซลมอนเอยสดสดเต็มปากเต็มคำ ซาบะดองสูตรเด็ดที่มาแล้วต้องห้ามพลาด โฮตาเตะนี่หืม จุยซี่มากเวอร์ ซูชิที่นี่ก็เด่นไม่แพ้กัน แซลมอนอาบูริโล แซลมอนเบลอราดด้วยน้ำซอสฉ่ำๆ on top ด้วยไข่กุ้งเน้นๆ ปั้นกันสดๆทุกเมนู อยากกินแบบไหนเชฟเขาก็จัดได้หมดเลยนะ หม้อร้อนก็มีนะ นาเบะกุ้งซุปต้มยำ กุ้งเด้งผักแน่นน้ำซุปคือนัวไม่ไหว ต้องซดให้คล่องคอกันสักหน่อย ของกินเล่นก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มีทั้งกุ้งเทมปุระตัวใหญ่สะใจมาก เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเทนซึยุและหัวไชเท้าบดจุใจมากเวอร์ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วก็เด็ด เนื้อหวานฉ่ำกินวันนี้อิ่มได้ยันพรุ่งนี้เลยนะ และยังมียำแซลมอนแซ่บจี๊ดจ๊าด ชุดย่างรวมราดด้วยซอสเทริยากิฉ่ำๆ ทาโกยากิก็เลิศนะจ๊ะว่าไม่ได้ ทาโกะคือแน่นทุกลูกมาแล้วต้องลองนะจ๊ะแม่ แต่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 ถ้าใครยังไหวเชิญทางนี้ ยังมีข้าวหน้าปลาไหลชามโต กินกันจนอิ่มจุกๆไปเลยจ้า หรือถ้าเป็นสายคลีนก็ต้องลองนี่ สลัดปูนิ่มผักสดน้ำสลัดหวานๆเปรี้ยวๆกินคู่กันคือดีมาก อิ่มกันแล้วก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปชิคๆกันนะ หรือถ้าใครมากับเพื่อนจะแวะดื่มชิลๆกันก็ได้ เพราะบรรยากาศคือดีมาก ยิ่งตอนเย็นเปิดไฟสลัวนะ ได้ feel มากแก อาหารก็เลิศปลาสดแล่เองทุกตัว เชฟคือใส่ใจสุดๆ อันนี้คือต้องให้เขานะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ใครอยากลองให้ feel เหมือนไปญี่ปุ่นจริงๆ ต้องไปลองนะ ร้านตั้งอยู่ที่โครงการวีรันดา เส้นกาญจนาภิเษกคันนายาว เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะจ๊ะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงเที่ยงคืนเลย ก็นั่งกันไปยาวๆเลยจ้า